นี้ จะมาสาธิต ถึงอันตรายอย่างใหญ่หลวงที่จะเกิดขึ้นกับท่าน ถ้าท่านใช้เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ผิดวิธีผิดขนาดผิดรูปแบบหรือผิดวัตถุประสงค์เพราะหลังจากที่ น้ำท่วมใหญ่คราวนี้ก็ได้มีผู้ผลิตไม้เท้ากายสิทธิ์ออกมาหลายรุ่นหลายแบบซึ่งคุณปรีชาฉิมเกิด ได้ไปซื้อและทดลองมาใช้ปรากฏว่า มันจะมีอันตรายต่อชีวิต ดังนี้ครับ
Test lamp หรือว่าไขควง test ไฟอันนี้นะฮะจะเป็น voltage จะสูงมากตั้งแต่จะวัดได้ตั้งแต่100ถึง500โวลต์ซึ่งมันสูงมาก เพราะว่าถ้ากระแสไฟลงน้ำแล้วจะมีแรงต้านทานอยู่ส่วนหนึ่ง ซึ่งไฟจริงๆก็จะประมาณสัก35ถึง50โวลต์เท่านั้น ซึ่งไขควงประเภทนี้ test ไฟประเภทนี้จะใช้ไม่ได้ ไม่สามารถจะใช้ได้ ถ้าใช้ก็จะไม่ติด เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูนะครับ อันนี้มีกระแสไฟอยู่นะครับ เนี่ยไขควงอันนี้ถ้าจุ่มลงไปในน้ำเราจะไม่มีกระแสไฟติดเลยนะครับ ไขควง test ไฟตัวนี้ แต่ถ้าเราใช้ไขควงชนิดที่เราแนะนำเคยแนะนำไปว่าเป็นระบบ 12 โวลต์ถึง 250 โวลต์เนี่ยครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วจะมีไฟติดแล้วจะมีเลขขึ้นมานะครับ ตามที่เราเคยทำมาเป็นไม้เท้าก็จะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันนะครับเราใช้ประเภทนี้มามันก็จะติดเหมือนกัน ถ้าเราใส่เข้าไปอย่างนี้นะฮะ ก็จะติดมาชัดเจนเหมือนกัน นะครับเนี่ยครับ จะมีไฟติดแล้วก็จะมีตัวเลขขึ้นมาด้วย นะครับ เพราะฉะนั้น คือเราก็ต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับ ส่วนอัน ที่ถูกต้องก็คือ 12 โวลต์ถึง 250 โวลต์ตัวนี้สามารถจะใช้ได้ นะครับ แต่ที่เขามาทำกัน ตามตลาดที่มาขายกันก็คือใช้ไขควง test ไฟธรรมดา เป็น test lamp ธรรมดาที่ใช้กันทั่วไปตั้งแต่ 100 โวลต์ถึง 250 โวลต์ ซึ่งอันนี้จะอันตรายมาก เพราะว่าไม่สามารถจะติดไฟได้ในระดับ ที่ไฟที่มีลงน้ำแล้ว นะครับ
ครับดังนั้น จึงขอเตือน ให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนทราบอีกครั้งหนึ่งว่า ไม้เท้าอันที่ผมว่าไปคราวที่แล้วคือไม้เท้ากายสิทธิ์นี้ มี ประโยชน์อนันต์แต่ถ้า ไปใช้ทำผิดนะครับมันก็โทษมหันต์ทันที ดังนั้น ควรปรึกษาผู้รู้ ที่แท้จริงและ ถ้าจะไปซื้อที่ ต่างๆนี่ให้ดูโวลเตจเป็นที่ ที่ขอบ ที่ด้ามมันนะฮะอย่างด้ามนี้เขียนว่ายังไงนะครับโวลต์เจ็ดนะ
100 ถึง500โวลต์
100 ถึง500โวลต์
ครับผม
จึงจะปรากฏกระแสไฟ
ไม่ใช้ไม่ได้ฮะ
ใช้ไม่ได้นะครับจึงจะปรากฏว่ามีไฟขึ้นมา
ครับผม
แต่ถ้าอันโน้นล่ะครับอันแดง
อันนี้จะเป็นรุ่น 12 โวลต์ถึง 250 โวลต์
ครับนี่หัวใจของมันก็คืออยู่ที่ว่า โวลต์อันนี้จะต่ำกว่าทำให้กระแสไฟฟ้ารั่วแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะจับการรั่วของมันได้ใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
ครับครับก็วันนี้ก็ขอบคุณคุณปรีชาฉิมเกิดมากนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือกับสังคมตลอดมานะครับ